สวัสดีครับ Channel Pond Review นะครับ วันนี้ผมจะนำเอา Orient Three Star รุ่นที่ราคาแบบย่อมเยามากๆ แล้วก็น่าเป็นเจ้าของมากๆ มาให้ดูกันนะครับ แต่ก่อนอื่นเนี่ยฝากเพื่อนๆกด Subscribe Channel ของเราก่อนเลยนะครับ เพื่อที่จะได้ติดตามคลิปใหม่ๆ เราได้ทุกวันเลยนะฮะ เจ้าตัว Orient Three Star รุ่นนี้นะครับ มันก็มีรหัสอย่างเป็นทางการก็คือ AP ศูนย์ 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 หก บี นะฮะ ก็เป็นหนึ่งในรุ่นที่ราคาเริ่มต้นนะครับ แล้วก็สามารถหาซื้อได้ไม่ยากเย็นเท่าไหร่นะฮะ ซึ่งมันก็มาพร้อมกับเครื่อง automatic ด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ยคนที่กำลังตามหานาฬิกา auto ในแบบราคาไม่กี่พันนะฮะ หรือว่าคนที่เพิ่งเริ่มเล่นนาฬิกา auto เนี่ย เดือนนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง option ที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันเลยนะฮะ เริ่มจากตัวหน้าปัดกันก่อนนะครับ ตัวหน้าปัดเนี่ยมันจะมาเป็นแบบสีดำ sunburst มาแบบนี้นะฮะ แล้วก็จะมีการเล่น layer มาแบบคล้ายๆเป็น สอง ชั้นนะ ด้านนอกสุดตรงที่มันเป็น marker เนี่ยมันก็จะแบบเป็น sunburst อีกแบบหนึ่งนะฮะ แต่ด้านในเนี่ยตรงที่มันเป็น dial ตรงกลางนะครับ มันก็จะเริ่มมีริ้ว texture ขึ้นมาแบบชัดเจนมากขึ้นนะ เวลาหมุนเจอแสงนะฮะ เราจะเห็นได้เลยนะว่ามันแยก layer แยกชั้นกันชัดเจนนะครับ ก็ดูเท่ดูคลาสสิกดีนะฮะ ส่วนการใช้คู่สีของเรือนนี้ทีแรกเนี่ยผมแอบลังเลเหมือนกันนะฮะว่ามันแบบเป็นสีดำทอง แล้วก็ผมอะดูจากรูปแล้วอะมันจะดูวินเทจแล้วก็ดูเป็นผู้ใหญ่ประมาณนึงอะแต่พอเอาเข้าจริงเนี่ยมันก็โอเคนะฮะมันก็แบบไม่ได้รู้สึกว่ามันมีอายุอะไรขนาดนั้นนะครับคือมองจากระยะปกติเวลาเราไม่เห็น sunburst หรือว่า texture อะไรมันชัดๆอะมันก็จะดูเป็นนาฬิกาที่คุมโทนมาดีมากนะ ออกดำๆทองๆ ดูวินเทจสวยๆนะฮะ ซึ่งมันอาจจะรู้สึกว่ามีความคลาสสิกมากเกินไป ก็แค่มุมที่แบบมันเจอริ้วเส้นสายอะไรแบบนี้ชัดๆ เท่านั้นนะครับ แต่การใช้งานปกติเนี่ยโอเคกว่าที่คิดมากๆเลยนะฮะ พวกเข็มพวก marker นะฮะ พวกโลโก้อะไรอย่างเงี้ยเป็นสีทองหมดเลยนะฮะ แล้วก็ตัว lume เนี่ยมีมาให้เป็นเม็ดเล็ก ๆ แบบนี้นะครับ ตรงที่ด้านในของตัว marker นะ แล้วก็เข็มชั่วโมงเข็มนาทีเนี่ยก็จะมี lume เป็นเส้นบาร์มาให้ด้วยนะครับ ซึ่งหน้าปัดเนี่ยมันก็จะมีส่วนที่เป็นช่องวันที่เนี่ยที่ผมว่ามันกวนสายตาเราไปนิดนึงนะฮะ คือจริงๆ แล้วเขาน่าจะให้ตัวพื้นหลังช่องวันที่เนี่ยเป็นสีดำนะ แล้วก็อักษรสีขาว หรือว่าถ้าจะให้เท่กว่านั้นนะฮะ เป็นพื้นสีดำแล้วก็ตัวอักษรสีทองเนี่ยจะแบบ match กับตัวหน้าปัดนี้ได้ดีกว่ามากเลยนะครับ แต่เนี้ยเวลามองก็จะแบบกวนตาเราหน่อยนะครับสำหรับคนที่ชอบความสมมาตรอะไรเงี้ย เวลาเจอแบบนี้เข้าไปก็จะแบบรู้สึกหงุดหงิดนิดนึงนะ แต่ถ้าเกิดคนที่แบบต้องการฟังก์ชันการอ่านวันที่ชัดๆนะครับ ผมว่าน่าจะชอบอันนี้แน่นอนเพราะว่าอ่านได้เคลียร์แล้วก็ชัดเจนมากๆนะครับ ส่วนเครื่องของเรือนนี้ก็เป็นเครื่องมาตรฐานเลยนะฮะ ไม่สามารถขึ้นลานด้วยมือได้นะครับ ต้องใช้การแกว่งไปแกว่งมาแบบนี้นะฮะ หรือว่าใส่ใช้งานให้มันแบบขึ้นลานไปเองนะครับ แล้วก็สามารถดึงออกมาทีนึงเพื่อหมุนตั้งวันที่ได้นะครับ ดึงออกมาทีนึงก็เป็นการตั้งเวลานะครับ ความคลาดเคลื่อนของเรือนนี้แน่นอนว่าวันหนึ่งก็เกือบเกือบนาทีนะครับ เป็นเครื่องรุ่นล่างสุดของทาง Orient อยู่แล้ว ซึ่งเราก็คงไปคาดหวังความแม่นยำมากไม่ได้นะ คงเน้นแบบไปที่ feeling การที่มันเป็นนาฬิกา auto การที่เข็มมันกวาดเป็นเนียนๆแบบนี้ดูสง่างามกว่าควอตอะไรแบบนั้นแทนนะฮะ ส่วนตัวเคสเนี่ยก็ต้องถือว่าเป็นเคสทรงที่สวยมากนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเทียบกันนะในราคาประมาณนี้นะครับ ผมว่าเรือนนี้เป็นเคสที่ขัดเงามาดี แล้วก็มีรูปทรงที่แบบดูเป็นนาฬิกาแพงเกินราคามากๆนะฮะ คืองบประมาณนี้บางยี่ห้อเนี่ยเผลอๆให้มาเป็นเหล็กชุบเลยด้วยซ้ำนะครับ ไม่ได้แบบเป็น stainless steel ขัดเงาเล่นเหลี่ยมมาแบบนี้นะ อันนี้ถือว่าทำได้ดีจริงนะครับ แล้วก็ฝาหลังเนี่ยก็แบบทึบๆแบบนี้เลยนะฮะ ส่วนสเปคการกันน้ำเนี่ยเขาไม่ได้ระบุตัวเลขมาให้นะครับ คงสัก สาม บาร์หรือว่า ห้า บาร์อะไรแถวๆนี้นะฮะ ก็ยังไงเนี่ยเสี่ยงการเจอน้ำหนักๆ หรือว่าการเอาไปแช่น้ำลึกๆว่ายน้ำอะไรอย่างเงี้ยเลี่ยงไว้หน่อยจะดีกว่านะครับ ส่วนกระจกเนี่ยก็เป็น mineral crystal ธรรมดานะครับ แล้วก็ด้วยความที่มันไม่ได้มีการตัดแสงสะท้อนอะไรมากนะฮะ แล้วก็หน้าปัดมันเป็นสีดำด้วย เวลาหมุนไปหลายๆมุมเนี่ยมันก็จะเห็นสะท้อนแบบ object รอบข้างมาแบบนี้นะครับ ก็เป็นข้อเสียของหน้าปัดสีดำนะที่อาจจะต้องทำใจกันไว้ก่อนนะฮะ ส่วน case size เนี่ยเป็น case size ที่ผมว่าใส่ได้สบายมากเลยนะครับ อยู่ที่ประมาณ สามสิบเจ็ด มิลเท่านั้น ความหนาเนี่ยถือว่าไม่หนาเลยนะ สิบจุดห้า มิล สิบจุดหก มิลนะฮะ lug to lug เนี่ยประมาณ สี่สิบสอง มิลนะครับ ส่วนสายเนี่ยก็เป็นสายแบบดีมากนะฮะ ข้อกลางขัดเงามานะครับทำให้ภาพรวมของสายเนี่ยมันดูแบบแพงกว่าที่มันควรจะเป็นนะ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นสายแบบเหล็กพับนะฮะ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยสายเหล็กพับมันจะดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะ ดูแบบถูกๆอ่ะ แต่อันเนี้ยมองไกลๆนี่แอบดูแพงเหมือนกันนะฮะ การขัดเงานี่ถือว่าช่วยได้ค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับ ซึ่งอันเนี้ยผมว่าเขาทำได้ดีกว่า Seiko นะ เพราะว่าจริงๆคู่แข่งของเรือนเนี้ยที่แบบมันตรงกันเป๊ะๆตรงรุ่นกันอ่ะ ก็น่าจะเป็นตระกูล เอส เอ็น เอ็กซ์ เอส นะฮะ ซึ่ง เอส เอ็น เอ็กซ์ เอส เนี่ยตัวสายเนี่ยถือว่าแบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ซึ่งถ้าเกิด เอส เอ็น เอ็กซ์ เอส ได้สายของตัวนี้ไปนะ ผมว่าแบบ perfect ลงตัวมากเลยนะฮะ สายของ Orient อันนี้แบบดีกว่ามากเลย ส่วน buckle เนี่ยก็เป็น buckle แบบ snap ได้ทีเดียวแบบนี้นะครับ แล้วก็มี micro adjust มาให้แบบเยอะมากนะฮะ เดี๋ยวลองขึ้นข้อมือให้ดูนะครับ ข้อมือ ห้าจุดห้า นิ้วหรือว่า สิบสี่ เซนของผมนะครับ อยู่กับนาฬิกาไซส์ สามสิบเจ็ด มิลเนี่ยก็ออกมาประมาณแบบนี้นะฮะ ถือว่าขึ้นข้อแล้วก็ลงตัวดีนะครับ แล้วก็เรือนนี้มันจะมีข้อได้เปรียบจากตระกูล เอส เอ็น เอ็กซ์ เอส ของ Seiko นิดนึงก็คือความหนาของตัวเคสเนี่ยมันถือว่าค่อนข้างบางแล้วก็ลอยอยู่บนข้อมือได้ดีนะครับ คืออย่างของ Seiko เนี่ยมันจะมีปัญหาตรงที่ตัวฝาหลังด้านล่างเนี่ยมันจะยื่นมากนะฮะ แล้วก็ทำให้เกิดช่องว่างตรงนี้ที่นิ้วผมสอดเข้าไปเนี่ยช่องว่างจะใหญ่มากๆนะ แต่อันนี้ถือว่าค่อนข้างจะโอเคนะ แล้วก็ไม่ได้ดูกลางมากเหมือนกับรุ่นนั้นนะครับ คือทรงเนี่ยคล้ายๆกันมากๆเลยแต่ว่าลักษณะการเล่นแสงลักษณะการอยู่บนข้อมือเนี่ยผมว่าเรือนนี้ทำได้ดีกว่าเยอะนะครับ ใครที่กำลังมองหา Seiko เอส เอ็น เอ็กซ์ เอส นะฮะ ผมว่าลองมาดู Orient Three Star ในซีรีส์ประมาณแบบนี้รหัสประมาณนี้ผมว่าแทนกันได้สบายๆเลยนะฮะ ซึ่งมันก็จะได้กลิ่นอายที่มันดูวินเทจแล้วก็ดูคลาสสิกมากขึ้นนะ ก็แล้วแต่ความชอบกันเลยนะครับว่าชอบสไตล์ไหนนะ อันนี้ก็เหมือนแบบเอาใส่ไปงานทางการใส่ไปงานที่ต้องการความเรียบร้อยความสุภาพความเป็นผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยเรือนนี้ก็จะช่วยได้ดีมากนะครับเดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนสายให้ดูนะฮะ ซึ่ง lug size ของเรือนนี้แน่นอนว่ามันไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านนะฮะ มันอยู่ที่ สิบเก้า มิล ก็ต้องหาสายกันแบบพิเศษนิดนึงนะครับ อาจจะดูใน Lazada ก็ได้นะครับ เพราะว่ามันจะมีบางร้านเนี่ยที่แบบขายสาย สิบเก้า มิลอยู่นะ ก็ลองไปซื้อกันมาใช้งานกับเรือนนี้ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นสายหากินของผมเลยนะฮะ เป็นสาย สิบเก้า มิลที่ไปสั่งตัดมานะครับ ออกมาก็ประมาณนี้เลย ก็ดูเป็นนาฬิกาวินเทจที่ดูใส่สบายมากขึ้นนะฮะ ผมว่าอันนี้เข้ากับนาฬิกามากๆเลยนะฮะ เผลอๆเนี่ยมากกว่าตัวสายเหล็กที่เขาให้มาอีกนะครับ อันนี้ดูแบบวินเทจนะ แล้วก็ดูแบบผู้ดีมากเลยอะรวมๆแล้วดูแพงขึ้นอีกเยอะเลยนะฮะ จะใส่ไปงานทางการใส่แบบเป็น dress watch จริงจังอะไรก็ยังได้นะครับ ดูแบบสุภาพเรียบร้อยมากๆนะครับสำหรับราคาของเรือนนี้เนี่ยก็ สามพันหกร้อย บาทเท่านั้นนะฮะจากป้ายนะครับ แต่ว่าตอนที่ผมซื้อมานะฮะเป็นโปรโมชั่นลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์พอดีนะครับ ก็เลยแบบซื้อมาไม่ลังเลเลย เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยราคามันเหลือแค่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทเท่านั้นนะครับ ซึ่งก็ถือว่าน่าจะเป็นนาฬิกา auto จากฝั่งญี่ปุ่นนะที่ถูกที่สุดแล้วล่ะเท่าที่เราจะหาได้นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดจะถูกกว่านี้เนี่ยมันก็จะเป็นนาฬิกาจากฝั่งจีนเครื่องจีนอะไรแบบนี้แล้วนะฮะ แต่อันนี้มันก็ถือว่าเป็นนาฬิกาจากแบรนด์ที่โด่งดังในระดับโลกเหมือนกันนะฮะ ถือว่าเป็นอะไรที่เหมาะมากเลยนะสำหรับคนที่อยากจะเริ่มต้นมีนาฬิกา auto สักเรือนนะฮะ แล้วก็ไม่อยากจะลงทุนเยอะก็ลองซื้อตัวนี้ไปใช้ดูก็ได้นะฮะ ผมว่าโอเคเหมือนกันสำหรับรีวิวนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ใครที่มีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลย แล้วก็ฝากกด subscribe channel ของเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ